โอเคครับ มาต่อที่ข้อสี่นะครับ ข้อสี่เนี่ยโจทย์เขาบอกว่าในการสอบชิงทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ย ผู้ที่สอบผ่านคะแนนข้อเขียนจะต้องมีคะแนนสอบตั้งแต่เปอร์เซ็นไทล์ที่ แปดสิบห้า ขึ้นไป และคะแนนสอบในครั้งนี้เนี่ย มีการแจกแจงแบบปกติด้วย นะ พี่ขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนปึ๊บหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาแปลความ โจทย์ จากประโยคนี้ก่อนนะครับ เขาบอกว่าในการสอบครั้งนี้ มีการแจกแจงแบบปกติด้วย กราฟการแจกแจงแบบปกติเนี่ยน้องต้องรู้นะครับว่าเป็นว่ามันจะเป็นกราฟแบบนี้ จะเป็นกราฟที่โค้งปกติเลย ไม่มีการเบ้ซ้ายหรือว่าเบ้ขวานะครับ นะแล้วค่าตรงกลางของมันเนี่ย จะเป็นมิว นะครับมิวคือค่าเฉลี่ยนะครับ โอเค เขาบอกว่าคะแนนสอบตั้งแต่ แปดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยผ่าน สมมติว่าพี่ให้คะแนนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นคนที่สอบผ่าน คนที่สอบผ่าน ส่วนตรงเนี้ยก็คือคนที่สอบตกนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ตั้งแต่ แปดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย เป็นคนที่สอบผ่าน แสดงว่าตรงเนี้ยก็เป็นคนที่สอบตกนะครับ โอเค พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็อ่านโจทย์ต่อครับ โดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ แปดสิบ คะแนน อ่ะ แสดงว่าเรารู้แล้วว่า อ่ะ ตรงเนี้ย คือ แปดสิบ คะแนนนะครับ คะแนน อ่ะ โอเค และความแปรปรวนเท่ากับ เก้า คะแนนนะครับ ความแปรปรวนเนี่ย เราจะใช้สัญลักษณ์คือซิกมากำลังสองนะครับ เท่ากับ เก้า คะแนน โอเค แล้วโจทย์ถามว่า ผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนเนี่ย จะได้ จะต้องมีคะแนนอย่างน้อยกี่คะแนน นะครับ แล้วเขาก็เราเขาก็ให้ค่า z มาให้พื้นที่ใต้เส้นโค้งมานะครับ โอเค พอเราอ่านโจทย์เสร็จปั๊บ เราก็ลองมาวาดเลยครับ อ่ะ พี่ขอวาดใหม่นะ โอเค เป็นการแจกแจงแบบปกติ กราฟ คว่ำมาตรฐานปุ๊บ ตรงนี้เป็น มิวนะครับ คือ แปดสิบ คะแนน โอเค แล้ว z ของตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์ คือน้องต้องรู้นะครับว่า z ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ โอเค พื้นที่ตรงนี้ คือคนที่สอบผ่าน ตรงนี้คือคนที่สอบตก มีค่าคือ เป็น ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ที่เราวิเคราะห์กันมาเมื่อกี้ อันนี้คือ ศูนย์จุดแปดห้า โอเค แล้วเขาให้ค่าพื้นที่ตรงนี้มาเนี่ย เราอยากรู้ว่า z อ่ะ มันคือเท่าไหร่ z ตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่นะครับ เราก็ดูจากโจทย์เลยครับ อ่ะ โจทย์เนี่ยเขาให้มาสองอันนี้ใช่ไหม พอถึงตรงนี้น้องต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันเห็นไหมมันมีจุดหลอกอยู่ จุดหลอกตรงนี้เป็นค่า z แต่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ใต้เส้นโค้งนะ เราต้องดูตรง พื้นที่ใต้เส้นโค้งนะครับ ว่าคือเท่าไหร่ ก็คือ อ่ะ ศูนย์จุดแปดห้า ที่เราคิดนะ แสดงว่าค่า z ของเราเนี่ย ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ โอเค เราได้ค่า z ละ ค่า z ตรงนี้คือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ ค่า z ตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ แล้วเราต้องการหาว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นกี่คะแนนนะ ตรงเนี้ยจะเป็นกี่คะแนน อ่า พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็เข้าสูตรเลยครับ การหาค่ามาตรฐาน ก็คือ z เท่ากับ xi ลบ mu ส่วน ซิกมานะครับ z เราได้มาละก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ถูกไหมครับ xi เราไม่รู้เราต้องการหา mu คือ แปดสิบ คะแนน ส่วนซิกมาคือเท่าไหร่ครับ ไอความแปรปรวนคือ เก้า แสดงว่าซิกมาเนี่ยก็คือ สาม ถูกไหมครับ อ่า ซิกมาคือ สาม ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ เรามาย้ายข้างเพื่อหา xi กันครับ อ่า เอา สาม ย้ายขึ้นไปนะ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง โอเค เท่ากับ xi ลบ แปดสิบ เอา แปดสิบ ย้ายไปบวกนะครับ ก็กลายเป็น แปดสิบสามจุดหนึ่งสอง เท่ากับ xi โอเค แสดงว่าต้องได้คะแนนมากกว่า สาม แปดสิบสามจุดหนึ่งสอง เนี่ย ถึงจะสอบผ่าน โอเคนะ เพราะนั้นเราก็ตอบช้อยข้อที่ สอง เลยครับ ปึ๊บ ข้อสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ